ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ตอนที่ เจ็ดสิบแปด ภูเขาแห่งความตาย วีวี หลังจากที่เขาลืมตาขึ้นไม่นาน วีเดก็เดินออกจากประตูเทเลพอร์ตและพบว่าตัวเองอยู่ในถ้ำ ลมเย็นพัดเข้ามาจากปากถ้ำ เออหนาว มันเป็นสถานการณ์ที่เขาต้องคุ้นเคยทุกวัน ด้วยประสบการณ์การหนาวสั่นมาก่อน ทำให้เขาไม่สะทกสะท้านต่อลมหนาวที่พัดแรง ดูเหมือนว่าในที่สุดฉันก็ต้องกลับมาที่นี้ ทิศเหนือ เขาสิ้นสุดการเดินทางมายังสถานที่อันโหดร้ายแห่งนี้กับซียุน วีเดโปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นหวัด มันคือเสื้อผ้าที่ทำจากหนังมีขนของยติ ภายนอกอาจดูไม่น่าดึงดูดนัก แต่ให้ความอบอุ่นได้ดี การอบอุ่นในฤดูหนาวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ บางคนพยายามทำตัวเท่ด้วยการใส่เสื้อผ้าบางๆ วีถึงมองคนเหล่านั้นและหัวเราะเยาะพวกเขา พวกเขาจะไปไหนกันด้วยเสื้อผ้าแบบนั้น ตามธรรมเนียม เสื้อผ้าที่หนาที่สุดดีที่สุด เสื้อผ้าอุ่นกลาง ที่ไม่ให้ลมเย็นเข้ามาได้เลย เสื้อผ้าใหม่ที่ทำจากวัสดุดีๆ น้ำหนักเบา ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสแฟชั่น อย่างไรก็ตาม เสื้อผ้าที่เขาสวมนั้นพิเศษมาก เสื้อผ้าที่ยัดด้วยขนสัตว์และฝ้ายจำนวนมาก มันคล้ายกับเสื้อผ้าที่ชายสูงอายุที่แล่นเรือใกล้ชายหาดสวมใส่ มันเป็นเสื้อผ้าที่หนาที่สุด เพราะเสื้อผ้านั้นหนาและทนทาน คุณจึงสามารถใส่ได้ทุกปี ผลเสียคือจะไม่มีใครดูหนุ่มสาวเมื่อใส่เสื้อผ้าแบบนี้ ครั้งแรกในชีวิต เขาถูกเรียกว่า คนแก่ ขณะที่เขากำลังส่งนม มันเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดและน่าตกใจ ซึ่งเขาไม่อยากจะหวนคิดถึง แค่แต่ขณะที่วีจะสำรวจรอบๆ เขาพบอันเวนรอนและเซยุน ผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นพระสันตะปาปา อันเวนก่อนการเดินทางไปกับเขาเป็นเรื่องที่สบายใจเนื่องจากเลเวลที่สูง และความรู้ด้านเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง หากไม่มีอันเวนปอน คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะเผ่าแวมไพร์โลหิตแท้ ครั้งนี้เขาต้องพึ่งพาอันเวนรอนและเซยุนเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ วีเดหันหน้าไปหาอันเวนรอนและสั่งเขา อากาศหนาว ตอนนี้ลองดูก่อนว่าก่อกองไฟได้ไหม ครับ หลังจากที่อันเวนตอนตอบอย่างสุภาพ เขาก็รวบรวมไม้ที่อยู่ใกล้ๆ และเริ่มก่อไฟ อันเวนตอนผู้ใจดีและบริสุทธิ์ทำตามคำสั่งของเขาโดยไม่มีข้อโต้แย้ง ในขณะเดียวกันริมฝีปากของซิยุนก็กลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม อันเวนทอนสวมเสื้อคลุมที่ไม่ยอมให้ลมหนาวผ่านเข้าไปได้ เพราะเขาเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นพระสันตะปาปา วีก็สวมเสื้อหนังยติเช่นกัน ซึ่งช่วยให้เขาทนทานต่อความหนาวเย็นได้บ้าง อย่างไรก็ตามซิยุนไม่มีเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นเป็นพิเศษ ดังนั้นเธอจึงต้องเผชิญกับความหนาวเย็นสุดขั้วอย่างเต็มที่ วีได้หยิบอุปกรณ์เย็บผ้าและวัสดุต่างๆ ออกจากกระเป๋าเป้ เนื่องจากเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดินทางไปกับซียุน เขาจึงจะทำเสื้อผ้าให้เธอ โชคดีที่มีวัสดุเหลือจากการทำเสื้อผ้าให้พวกจอมทัพอยู่บ้าง วีติดตัดหนังและเริ่มเย็บด้วยความระมัดระวังมากกว่าปกติ ปิง เสื้อผ้าหนังสำหรับผู้หญิง ความทนทาน เศษ แปดสิบส่วนแปดสิบ ป้องกัน ยี่สิบห้า เสื้อผ้าที่ทำจากหมูป่าดำที่มีอายุยืนยาว ช่างตัดเสื้อที่มีวิสัยทัศน์ยอดเยี่ยมทำเสื้อผ้านี้โดยใช้วัสดุเก็บผ้าขั้นกลาง เนื่องจากเสื้อผ้านี้ไม่หนาจึงทำให้เคลื่อนไหวแขนขาได้เป็นธรรมชาติและสวมใส่สบายในการทำกิจกรรมต่างๆ ข้อกำหนด เลเวลสองร้อยห้าสิบ ตัวเลือก ความคล่องแคล่ว บวก ยี่สิบ ตรวจจับลูกศรได้ยากขึ้น เมื่อนักเต้นสวมใส่ ประสิทธิภาพของการเต้นรำเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ วีเด็กเย็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วและยื่นให้เซยุน กรุณา ใส่สิ่งนี้เถอะ ทั้งหมดนี้ในขณะที่พยายามแสดงความสุภาพที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ เสื้อผ้าที่วีเททำเป็นเสื้อผ้าหนังธรรมดา มันเป็นสิ่งที่สามารถใส่ไว้ใต้ชุดเกราะหนักได้ ในขณะที่นักเวทและนักบวชขาดพละกำลังที่จะทำเช่นนั้น อาชีพที่สามารถสวมชุดเกราะหนักได้มักจะสวมชุดเกราะหนังเพิ่มเติม ทำให้มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น เขาทำเสื้อผ้าตามขนาดตัวของซิยุน ซึ่งเขารู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ซิยุนไม่ได้หยิบเสื้อผ้า เธอมองเสื้อผ้าที่วีดิยื่นให้เธออย่างแน่วแน่ ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหูของวีด เธอคงลำบากใจที่จะรับจากคนรู้จัก มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาเดินทางด้วยกันรายวันในขณะที่เขาเป็นออคาริชวี แต่ซิยุนไม่รู้เรื่องนั้น เนื่องจากเธอจำได้แค่ว่าเจอเขาตอนกินบาร์บีคิวที่กระท่อมของครูฝึก มันจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ด้วยความคิดเหล่านั้น วีซิจึงยิ้มให้เธออย่างเป็นมิตร ไม่เป็นไร คุณใส่ได้เลย เนื่องจากมันถูกทำขึ้นเพื่อคุณโดยเฉพาะ รีบรับไปเถอะ อย่างไรก็ตาม ซิยุนส่ายหน้าโดยไม่พูดอะไร ทำไมเธอถึงทำตัวแบบนั้น วีดึงงุนงงและมองตามสายตาของเธอ ซิยุนกำลังมองเสื้อหนังยติที่เขาสวมใส่อยู่ด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่จริงน่า ความคิดที่แวบเข้ามาในเสี้ยววินาที วีได้ตรวจสอบตำแหน่งของซิยุน เธออยู่ตรงหน้ากองไฟ เธออยู่ใกล้ไฟมากจนหากขยับเข้าไปอีกนิดเดียวเธอคงจะไหม้ เธอคงเกลียดความหนาว นั่นหมายความว่าเหตุผลที่เธอปฏิเสธที่จะใส่สิ่งนี้คือ เหตุผลที่เธอปฏิเสธไม่ใช่เพราะเธอรู้สึกยากที่จะรับความช่วยเหลือ เธอแค่ต้องการเสื้อผ้าที่อุ่นกว่าเล็กน้อยอย่างเงียบๆ เสื้อผ้าที่วิททำนั้นสะท้อนถึงการเปิดเผยของเสื้อผ้าผู้หญิงอย่างเหมาะสม และเขาไม่ได้เพิ่มชั้นเพื่อลดปริมาณวัสดุที่ใช้ เธอสังเกตเห็นสิ่งนี้อย่างเฉียบแหลมและต้องการเสื้อผ้าที่แตกต่างออกไป วีตึกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำเสื้อผ้าชุดใหม่ให้เธอ โดยใช้วัสดุที่เหลือเขาเพิ่มชั้นและปิดส่วนที่เปิดเผยของเสื้อผ้าเพื่อทำให้เสื้อผ้าหนาขึ้น เป็นจุดนี้เองที่ซียุนคว้าเสื้อผ้าและเดินไปเปลี่ยนหลังก้อนหิน หลังจากเตรียมการรับมือกับความหนาวเย็นเสร็จสิ้น วีเดก็หันไปถามอันเวนบน หุบเขาแห่งความตายอยู่ที่ไหน มันรู้จักกันในชื่อหุบเขาเซนเดียม สถานที่นั้นเกี่ยวข้องกับกองทัพอันเดดด้วยหรือเปล่า วีติถามคำถามนี้เพราะภารกิจระดับสูงส่วนใหญ่ที่เขาได้รับเกี่ยวข้องกับกองทัพอันเดดในทางใดทางหนึ่ง อย่างไรก็ตาม อันเวนก่อนสายหน้า ศาสนาจักรกำลังสืบสวนกองทัพอันเดดที่บันคารควบคุม พวกเขาเปิดเผยว่าภารกิจนี้และกองทัพอันเดดไม่เกี่ยวข้องกัน มันเกี่ยวข้องกับจักรวรรดินิฟไฮโบราณคุณน่าจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุบเขาเซนเดียมจากผู้เฒ่าแห่งหมู่บ้านโมราตา เข้าใจแล้ว วีเดินออกจากถ้ำ ความมืดมิดขนาดใหญ่ปรากฏให้เห็นในระยะไกล มันคือปราสาทโมราตาที่ซึ่งเขาต่อสู้กับแวมไพร์โลหิตแท้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะบูรณะบ้านเรือนในบริเวณรอบนอกของคฤหาสน์ซึ่งเคยเป็นซากปรักหักพังในอดีตได้อย่างงดงาม ผู้คนก็เดินไปมาที่นั่นที่นี่ งั้นไปกันเถอะ วีเดินโซเซไปยังหมู่บ้านโมราตา อันเวนและซียุนตามเขาไป ชาวบ้านต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น นักรบ พวกเรายินดีต้อนรับการกลับมาของท่านสู่ที่แห่งนี้ พวกเราจะไม่มีวันลืมพระคุณที่ท่านช่วยชีวิตพวกเราไว้ เมื่อภารกิจสำเร็จ หมู่บ้านก็ฟื้นคืนชีพ วีเดเป็นผู้มีส่วนร่วมที่ดีที่สุดของหมู่บ้าน ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้รับความเอื้อเฟื้อจากชาวบ้านมากมาย วีเริ่มต้นด้วยการไปพบผู้เฒ่า บ้านหลังใหญ่ที่สุดที่ในอดีตถูกทำลายจนไม่เหลือแม้แต่โครงกระดูกได้รับการซ่อมแซม และกลายเป็นบ้านของผู้เฒ่า ภายในบ้าน ฟืนในเตาผิงกำลังลุกไหม้ ส่งกลิ่นอายอบอุ่น นักรบข้าขอขอบคุณท่านอย่างจริงใจที่กลับมาเยี่ยมเยียนพวกเราในยามยากลำบากเช่นนี้ ถึงจะไม่ใช่กรณีนี้ ผมก็อยากจะกลับมาอีกครั้ง ผมดีใจที่เห็นว่าท่านและชาวบ้านสบายดี เป็นเพราะการคุ้มครองของอัศวินและนักบวชแห่งเฟรยา หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์อาจถูกบุกรุกได้ทุกเมื่อ เช่นเดียวกับกรณีของหมู่บ้านบารัน มอนสเตอร์อาจลักพาตัวผู้คนและบังคับให้พวกเขาเป็นทาส อย่างไรก็ตาม ด้วยความพยายามของศาสนจักรแห่งเฟรยา หมู่บ้านนี้จึงปลอดภัย ผู้เฒ่านำตะกร้าที่เต็มไปด้วยมันเทศอบไอน้ำออกมา บังเอิญว่าเป็นเวลาอาหารเย็นพอดี ท่านจะร่วมรับประทานด้วยกันหรือไม่ ผมจะไม่ปฏิเสธ วีดีนั่งลงที่โต๊ะและเริ่มปอกมันเทศ เซอยุนก็นั่งลงข้างๆ เขาและเริ่มปอกมันเทศและกินอย่างเงียบๆ ในอดีต พวกเขาก็เคยทานอาหารด้วยกันแบบนี้ที่กระท่อมของครูฝึก ทุกครั้งที่เราเจอกัน ดูเหมือนว่าเราจะลงเอยด้วยการกินอะไรด้วยกัน ถ้าเราผูกพันกันขนาดนี้ มันจะเป็นพรหมลิขิตได้ไหม มันเทศที่พวกเขาใส่ในกองไฟแล้วย่าง มันเทศที่กินตอนกลางคืนมีไอน้ำและมีเนื้อสีทองสวยงาม วีดิกัดมันเทศคำใหญ่ มันเค็มจางหวานหวาน มันจะสมบูรณ์แบบมากถ้ามีกิมจิด้วย เขามีทักษะการทำอาหารเพียงพอที่จะทำกิมจิได้ เขายังมีส่วนผสมที่จำเป็นด้วย อย่างไรก็ตาม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเริ่มหมักกิมจิเมื่ออยากกิน นั่นคือเหตุผลที่อาหารพิเศษเช่นกิมจิมักขายในราคาสูงมาก เพราะมันกลายเป็นอาหารสากลที่แพร่หลายจนแม้แต่ชาวตะวันตกก็กินได้ มันจึงมีอยู่ในร้านอาหารส่วนใหญ่ ผู้คนชอบกินกิมจิจนถึงขนาดที่เชฟจะต้องเรียนรู้วิธีทำเป็นอันดับแรก วีดกปอกและกินมันเทศอย่างขยันขันแข็ง ตั้งแต่มาถึงภาคเหนือ มีอาหารกินน้อยมาก พวกเขาจึงอยู่ในสภาพหิวโหย อันเวนตอนพยายามกินอย่างสุภาพในตอนแรก แต่เขาก็เริ่มกินอย่างรีบร้อน หลังจากที่เขาเริ่มเดินทางไปกับวีดเขาก็เริ่มซาบซึ้งในรสชาติของอาหาร ตะกร้าที่เต็มไปด้วยมันเทศเริ่มว่างเปล่าอย่างรวดเร็ว วีดีและอันเวนตอนกินเป็นส่วนใหญ่ แต่ปริมาณที่เซยุนกินเข้าไปก็มากพอสมควร ตอนนั้นเองที่วีถึงมองไปที่สีหน้าของผู้เฒ่า คนที่ขอต้องประเมินสถานะของผู้มีพระคุณเสมอเพื่อที่จะอยู่รอด และกินได้ ดวงตาที่จ้องเขม็งและคิ้วที่คมเวยไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขากำลังรู้สึกอ่อนไหวกับปริมาณมันเทศที่ลดลง วีเดวางมันเทศลงและถามคำถาม ผมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุบเขาเซนเดียม แม้ว่าจะไม่ได้รับภารกิจหุบเขาแห่งความตายก็มีมอนสเตอร์ให้ล่าและสมบัติให้ค้นหา อย่างไรก็ตาม การได้รับภารกิจนั้นดีกว่า เพราะมันให้ข้อมูลและรางวัลที่จำเป็น ผู้เฒ่ามองออกไปนอกหน้าต่างไกลๆ ราวกับจะสลัดความผูกพันที่เขามีต่อมันเทศออกไป หิมะขาวโพลนปกคลุมทั่วทัศนียภาพ ท่านทราบถึงความรุ่งโรจน์ในอดีตของจักรวรรดินี้แฟให้ของเราหรือไม่ ไม่ครับ ผมไม่ทราบ วีเด็กเคยศึกษาประวัติศาสตร์ของทวีปแวร์ซายแยกต่างหากมันเป็นเรื่องราวของการขึ้น และลงของแต่ละอาณาจักรและวีรบุรุษของพวกเขา หากเขาเข้าใจเรื่องราวเบื้องหลัง มันจะช่วยในการได้รับภารกิจสำคัญ อย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์เช่นนี้ การแสร้งทำเป็นไม่รู้จะดีกว่า ด้วยวิธีนั้น เขาจะได้ฟังเรื่องราวมากขึ้น แต่มันอาจเป็นคำใบ้สำคัญสำหรับคำถามอื่น ผู้เฒ่าทำหน้าเศร้า มันเทศที่ลดลงอาจมีส่วนสำคัญในความเศร้านั้น เขาอาจเสียใจกับการเชิญชวนที่เขามอบให้ปีและพรรคพวก เมื่อพวกเราถูกคำสาปชั่วร้ายที่ทำให้พวกเรากลายเป็นหิน จักรวรรดินิฟาไฮยังคงเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรือง มันไม่หนาวเท่าตอนนี้ แต่มันเหมาะแก่การอยู่อาศัยมาก ข้าเป็นหนึ่งในขุนนางชายแดนของจักรวรรดินิฟาไฮ อาจกล่าวได้ว่าชาวบ้านทั้งหมดในจังหวัดโมราตาเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ หากมองจากอีกมุมหนึ่ง มันเป็นหมู่บ้านสำคัญที่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมีภารกิจมากมาย หากภาคเหนือได้รับการสำรวจอย่างจริงจัง หมู่บ้านก็จะแออัดไปด้วยนักผจญภัยอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเนื่องจากการบุกรุกของมอนสเตอร์อย่างกระทันหันที่เมืองหลวงเมื่อข้ายังเด็ก ชาวบ้านจึงเผชิญกับการถูกทำลายล้าง เมื่อจักรพรรดิผู้สาบานว่าจะทรงดำเนินชีวิตอย่างมีเกียรติตลอดไป ต้องทรงเสี่ยงชีวิต พระองค์กลับขี้ขลาดและทอดทิ้งเมืองหลวงขณะที่ทรงหลบหนีไปกับองครักษ์ มอนสเตอร์ออกตามล่าจักรพรรดิที่กำลังหลบหนี และมีข่าวลือว่าในที่สุดพวกมันก็ตามทันและจับพระองค์ได้ สถานที่ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือหุบเขาเซนเดียม จักรพรรดิคงสิ้นพระชนม์ไปแล้วกระมัง ใช่พระองค์คงสิ้นพระชนม์ไปแล้ว โดยการสิ้นพระชนม์อย่างขี้ขลาดของจักรพรรดิ จักรวรรดิจึงสูญเสียความชอบธรรมและแตกสลาย ในขณะที่ขุนนางเข้าสู่การแย่งชิงอำนาจที่กลืนกินพวกเขาทั้งหมด อย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงข่าวลือที่ไม่แน่นอน พวกเราไม่สามารถค้นหาความจริงได้ นั่นคือเหตุผลที่พวกเราอยากจะค้นหาความจริง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ปิง ความจริงและเกียรติยศ จักรวรรดินิฟาไฮสร้างเรื่องราวแห่งความรุ่งโรจน์มากมาย ซึ่งได้แตกสลายลง จักรพรรดิอีเบม นิฟาไฮที่หกทรงเป็นอัศวินที่โดดเด่น และเป็นนักรบที่ไม่รู้จักคำว่าถอย อย่างไรก็ตามพระองค์ถูกประณามว่าไม่สามารถรักษาความกล้าหาญของตนไว้ได้เมื่อเผชิญกับความตาย ค้นหาประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหุบเขาเซนเดียม ความยาก รางวัล สมบัติของจักรวรรดินิฟาไฮ ข้อกำหนดของภารกิจ เฉพาะผู้มีคุณธรรมเท่านั้นที่สามารถรับภารกิจนี้ได้ ต้องสามารถทนทานต่อความหนาวเย็นสุดขั้วได้ ภารกิจระดับ เอ อีกภารกิจหนึ่งปรากฏขึ้น วีสิถอนหายใจด้วยความโล่งอก ยังไงก็ตาม โชคดีที่มันเป็นแค่ภารกิจระดับ เอ ความขอบคุณที่มันเป็นเพียงภารกิจระดับ เอ และไม่ใช่ภารกิจระดับ เอส ที่รู้กันว่ามีอยู่เท่านั้น แล่นผ่านร่างกายของเขา วีได้เหลือบมองซิยุนอย่างลับตา ดวงตาที่ใสกระจ่างและผิวพรรณที่ไร้ที่ติและโปร่งแสง เธอผู้มีความงามที่ทำให้ผู้คนลังเลที่จะเรียกเธอว่าสวยเพราะกลัวว่าจะไม่เคารพ เธอกำลังเปล่งประกายเสน่ห์ลึกลับที่ยากจะบรรยาย แม้ว่าเธอจะสวมเสื้อผ้าหนังเรียบๆที่วิจิตรธรรม แต่เธอก็เปล่งประกายความสง่างาม ซิยุนมีความงามที่แท้จริงที่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าใดๆ ให้กลายเป็นงานชิ้นเอกที่หรูหราได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่วีได้เห็นทั้งหมดคือสาวนักสู้ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าคราวนี้ฉันจะได้รับภารกิจที่ยากอีกแล้ว แต่เนื่องจากฉันมีคนที่สามารถช่วยได้ มันก็คงไม่เป็นไร จากสิ่งที่เขาเห็น ความสามารถในการต่อสู้ของซิยุนไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ทักษะที่ทรงพลัง พลังชีวิตที่เหลือเชื่อ ความแข็งแกร่งที่ไม่มีวันหมด และแม้แต่ความเสียหายที่น่าประหลาดใจ ในฐานะหนึ่งในอาชีพนักสู้ อาจกล่าวได้ว่ามีเพียงจุดแข็งเท่านั้นที่ถูกรวบรวมและนำมารวมกัน ถึงแม้จะมีผู้เล่นคนอื่นๆ เช่นวีหรือลาวเป็นเมชี ที่แสดงความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่โดดเด่น แต่การพึ่งพาทักษะของคลาดก็ไม่ใช่เรื่องแย่นัก การเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่นและอ่อนโยนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของผู้หญิง ผนวกกับการใช้ทักษะระดับสูงอย่างไร้ที่ติ มันเป็นวิธีล่าที่รวดเร็วและปลอดภัยกว่า หากมีมานาเพียงพอ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเซยุนเข้าสู่การต่อสู้ อารมณ์ของเธอก็เปลี่ยนไป ดวงตาของเธอเป็นประกายขณะต่อสู้ ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของคลาสเบอร์เซอร์เกอร์ ในฐานะเบอร์เซอร์เกอร์ ทุกครั้งที่สังหารมอนสเตอร์ พลังชีวิตและมานาจะฟื้นฟู แม้ว่าปริมาณจะน้อยมาก แต่ถ้าต่อสู้ในสถานที่ที่มีมอนสเตอร์จำนวนมาก ผลลัพธ์ก็จะแตกต่างกันอย่างมาก หากคลาสศิลปะการต่อสู้ที่เหลาเป็นชีเลือกนั้นแข็งแกร่งในการต่อสู้กับศัตรู กลุ่มเล็กๆคลาสเบอร์เซอร์เกอร์ก็เชี่ยวชาญในการเอาชนะมอนสเตอร์จำนวนมาก โดยไม่ต้องพัก เนื่องจากซียุนอยู่กับเขา วีซินรู้สึกกดดันจาก quest น้อยลงมาก ฉันจะไปที่หุบเขาเส้นเดมและตรวจสอบเมื่อไปถึง คุณยอมรับ quest แล้ว หลังจากตอบรับ quest อย่างง่ายดาย ท่านผู้เฒ่าก็เป็นมิตรมากขึ้น ขอบคุณที่ท่านเต็มใจทำภารกิจที่ยากลำบากเช่นนี้เพื่อพวกเรา ไม่เป็นไร มันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำอยู่แล้ว อันที่จริง ผมอยากจะขอโทษที่ไม่สามารถมาเยี่ยมได้เร็วกว่านี้ หากในอนาคตมีภารกิจที่ยากลำบากกว่านี้อีก โปรดมองหาผม การล่าสัตว์นั้นยอดเยี่ยม แต่รางวัล quest ก็มีค่าเช่นกัน เนื่องจากเขาสามารถทำเงินจากการโฆษณาจากการอัปโหลดไปยังหอเกียรติยศ หรือทำสัญญากับสถานีโทรทัศน์มันจึงเป็นข้อเสนอที่ดี เพื่อเพิ่มความสนิทสนมให้สูงขึ้น เขาจึงใช้สถานการณ์นี้ราวกับจะแสดงให้เห็นถึงผลกระทบอย่างมาก ใบหน้าของผู้เฒ่าก็แสดงความชื่นชมต่อชายหนุ่ม จนถึงตอนนี้ผู้ที่ต้องการทราบความจริงได้ส่งคณะสำรวจและอัศวินไปมากมายนับไม่ถ้วน แต่ไม่มีใครกลับมาเลย หลังจากนั้นหุบเขาเซนเดมก็กลายเป็นที่รู้จักในชื่อหุบเขามรณะ หลังจากได้ยินคำพูดของผู้เฒ่าวีเดก็อยากจะกรีดร้อง ท่านไม่ควรบอกความลับแบบนั้นให้ผมรู้ก่อนเหรอ อย่างไรก็ตาม ความจริงก็คือระดับความยากนี้เป็นสิ่งที่คาดหวังได้จาก quest ระดับ เนื่องจากเขาเริ่มต้นจากศูนย์เสมอ เขาจึงไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีเหตุผลที่จะเปลี่ยนใจหลังจากมาถึงจุดนี้ ผู้เฒ่าพูดต่อ แล้วคนนี้ก็จะมาด้วยใช่ไหม เขาหมายถึงเซยุน เด็กสาวที่ทำหน้าเย็นชากว่าความหนาวเย็นของทิศเหนือ อย่างไรก็ตาม เพื่อรับ quest ร่วม เธอจำเป็นต้องเข้าร่วมปาร์ตี้ วีดิยื่นมือออกไป โปรดเข้าร่วมปาร์ตี้ของผม คุณได้เชิญเซยุนนิมเข้าร่วมปาร์ตี้แล้ว เนื่องจากเธอเคยเข้าร่วมปาร์ตี้อื่นราวกับว่าพวกเขากำลังรวมตัวกันเมื่ออยู่กับเซชปีนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้รับการเชิญเข้าร่วมปาร์ตี้เป็นการส่วนตัว อย่างไรก็ตามเซยุนยังคงนิ่งเฉย วีดึกเริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจ ไม่มีทางที่เธอจะปฏิเสธที่จะเข้าร่วมปาร์ตี้หลังจากมาถึงขนาดนี้หรอกใช่ไหม มันอาจกลายเป็นสถานการณ์ที่เธอจะไม่ยอมรับ quest และปล่อยให้วีต้องทนทุกข์อยู่คนเดียว เขาเริ่มคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นเช่นนั้น แน่นอนเซยุนไม่ได้เป็นคนเย็นชาอย่างที่เห็นภายนอก ถึงแม้เธอจะชอบการต่อสู้ แต่เธอก็ไม่ได้โลภสามารถบอกได้จากการสังเกตว่าเธอจะไม่ต่อสู้กับมอนสเตอร์ เว้นแต่มันจะโจมตีเธอก่อนแม้ว่ามันจะเป็นมอนสเตอร์หายากที่ออกมาวันละครั้ง และ drop item ดีๆ อย่างไรก็ตามเซยุนเฉยเมยต่อสิ่งเหล่านี้โดยสิ้นเชิง เท่าที่เธอไม่เคยเอ่ยคำพูดใดๆ ขณะติดตามออคาริชวีไปรอบๆ เธอก็อาจเพิกเฉยต่อ quest ของวีได้ ขณะที่วีเริ่มประหม่าเซยุนเองก็ค่อยๆ วางมือลงบนมือของวี คุณได้รับสมาชิกใหม่ในปาร์ตี้แล้ว แม้แต่เซยุนก็ไม่เข้าใจอารมณ์ของตัวเอง การเดินทางเช่นนี้กับคนแปลกหน้า และเป็นผู้ชายที่ไม่คุ้นเคยนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อาจคิดได้ ในขณะที่สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยการสนับสนุนอย่างไม่รู้เรื่องของเซชวี แม้จะพิจารณาถึงสิ่งนั้นแล้วก็ตาม หากอีกฝ่ายไม่ต้องการ พวกเขาก็คงแยกทางกันไปแล้ว แปลกจัง ฉันไม่รู้สึกอึดอัดเลย เซยุนรู้สึกงุนงง นั่นคือคนที่เธอเคยเจอในกระท่อมของอาจารย์เท่านั้น อย่างไรก็ตาม ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาให้ความรู้สึกคุ้นเคย ดอกจัน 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 นับตั้งแต่เธอออกล่ากับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ของเซชวี เธอก็รู้สึกเช่นนี้ ลีรีอัน รีบรักษาเซยุนเร็วเข้า ลีรีอันคือชื่อพยาบาลที่รักษาเธอ เซยุนไม่พูดอะไรสักคำ แม้ว่าคุณจะบอกว่าสุขภาพของเธอกำลังทรุดโทรม เธอก็ไม่สามารถแสดงออกเป็นคำพูดได้ เมื่อใดก็ตามที่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นหลังจากการต่อสู้ วีสคอยดูแลให้พวกเขามีเวลาว่าง เพื่อให้เธอได้รับการรักษา เมื่อการต่อสู้จบลง เขาก็จะพันผ้าพันแผลและซ่อมแซมชุดเกราะและอาวุธ เคยมีครั้งหนึ่งในอดีตที่เธอรู้สึกเช่นนี้ ความรู้สึกที่เธอได้รับเมื่อเดินทางกับออคาริชวีที่หุบเขายูนูพู ออคาริชวี ผู้มีใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัว แต่ดวงตากลับใจดี แม้แต่วิธีซ่อมแซมอาวุธของพวกเขาก็คล้ายกันมาก เธอไม่ได้พูด เธอสังเกตสีหน้าและแววตาอย่างระมัดระวังทุกครั้งที่เห็นใคร แม้ว่าเธอจะไม่เคยสนทนา แต่เธอก็สามารถตัดสินอารมณ์และอุปนิสัยของผู้คนได้จากการสังเกตของเธอ ในขณะนั้น เธอรู้สึกถึงออร่าแบบเดียวกันจากวีโดที่เธอรู้สึกจากคาริชวี ซยุนไม่เข้าใจเจตนาของวีโด แต่เธอรู้ว่าเขาคือคนที่ปลอมตัวเป็นคาริชวี ผู้ซึ่งเฝ้าสังเกตและปกป้องเธอ แม้จะไม่ถูกต้องเสมอไป แต่เธอก็เชื่อความรู้สึกและสัญชาตญาณของตัวเอง นั่นคือเหตุผลที่เธอเลือกที่จะเดินทางไปกับเขา ดอกจัน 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 หลังจากวีดีโอจากบ้านของผู้เฒ่า เขาก็เดินสำรวจรอบหมู่บ้านโมราตาและรวบรวมข้อมูล ชาวบ้านและอัศวินและนักบวชแห่งเฟเนียกลายเป็นเป้าหมายของเขา นักบวชแห่งเฟเนียยังคงอยู่ในหมู่บ้านโมราตาเพื่อปกป้องมัน ตอนนี้ฟีเดกำลังรวบรวมเสบียงสำหรับการเดินทางและสอบถามเจ้าของร้านค้าเกี่ยวกับข้อมูลของหุบเขาเซนเดม หุบเขาเซนเดมหรอ มันเป็นสถานที่ที่รู้จักกันดีในชื่อหุบเขามรณะ พวกเขาบอกว่ามีมอนสเตอร์มากมายที่นั่น คุณบอกได้ไหมว่ามีมอนสเตอร์ชนิดไหนบ้าง อืม น่าจะมีพวกโซลน้ำแข็ง พวกโซลน้ำแข็งมักจะรวมตัวกันในสถานที่อย่างหุบเขามรณะ โซลน้ำแข็ง พวกมันมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตที่น่าทึ่ง และเนื่องจากความสามารถในการใช้ความเย็นจัดของพวกมันนั้นยอดเยี่ยม พวกมันจึงไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ต่อสู้ได้ง่าย อย่างไรก็ตาม วีสไม่หวาดกลัวต่ออันตรายระดับนี้ ไม่ว่ากรณีใด พวกเขาสามารถล่าโซลน้ำแข็งได้ด้วยการล่อพวกมันออกมาทีละตัว ตราบใดที่มันเป็นหุบเขาและไม่ใช่ดันเจียน อาจต้องใช้เวลานานแต่การใช้เหยื่อล่อพวกมันออกมาทีละตัวแล้วตีพวกมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่าอาจจะมีพวกที่แข็งแกร่งอย่างร้ายกาจอยู่บ้าง แต่เนื่องจากนั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน พวกเขาจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัว เลือดโซลและน้ำแข็งขายได้ราคาดี มันให้ผลดีกว่าสมุนไพรทั่วไปส่วนใหญ่ และยังสามารถนำไปทำยาได้อีกด้วย วีตัวผู้พยายามประเมินค่าทุกสิ่ง เขาไม่ได้กลัวสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่ง เขาหวาดกลัวสัตว์ประหลาดที่ตรอกแค่หนังเท่านั้น อันที่จริง เขาไม่พบอะไรที่น่ากลัวเท่าสัตว์ประหลาดที่ตรอกแค่หนังราคาถูก ถ้ามันเป็นหุบเขา สถานที่สำคัญต่างๆ จะสำคัญมาก หากคุณสามารถยิงธนูจากด้านหนึ่งของหุบเขาไปยังอีกด้านหนึ่งได้ มันอาจกลายเป็นการล่าที่ง่ายกว่าที่คาดไว้มาก อย่างไรก็ตาม หากโซนและน้ำแข็งครอบครองส่วนบนของหุบเขาและขยายอาณาเขตของพวกมัน มันอาจเป็นเรื่องที่ท้าทายกว่ามาก วีถึงไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอาณาเขตของพวกมัน ภารกิจยึดครองดินแดนของสัตว์ประหลาดคืน ไม่มีทางอื่นนอกจากต้องมีการล้อมเวียนที่มีประสิทธิภาพ สถานการณ์แตกต่างจากการต่อสู้กับแคลนแวมไพร์โลหิตแท้กับอันเวนปอนและอัศวินแห่งเฟเรียเพียงไม่กี่คนในอดีต ตอนนั้นจำนวนแวมไพร์มีน้อย และไม่มีความรู้สึกของการถูกล้อม ถึงแม้ว่าวิจะใช้คำพูดที่แตกต่างกันในการถามชาวบ้าน แต่เขาก็ได้รับข้อมูลเดียวกัน ถ้าคุณกำลังมองหาหุบเขามรณะ มันอยู่ไกลจากที่นี่มาก อย่างดีที่สุดก็ต้องใช้เวลาเดินทางหนึ่งเดือนทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้น นั่นเป็นเพราะอาณาเขตของจักรวรรดินี้ฟ้าให้กว้างใหญ่มาก โซนและน้ำแข็งเหรอ แน่นอนว่าน่าจะมีโซนและน้ำแข็งอยู่บ้าง อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดที่คุณต้องระวัง นี่เป็นเรื่องราวที่ฉันได้ยินจากปู่ของฉัน แต่ว่ากันว่ามีคลังสมบัติอยู่ที่นั่น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีอันตรายมากกว่ามาก สัตว์ประหลาดและโอกาสที่จะตายจากกับดักมากมาย พวกเขาบอกว่ามีความรู้สึกน่ากลัวบางอย่างแผ่ออกมาจากที่นั้นทุกเช้า ด้วยเหตุนั้น แม้แต่พืชบางชนิดก็ไม่สามารถเติบโตใกล้หุบเขามรณะได้ มีคนเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นสีขาวบริสุทธิ์บินอยู่ใกล้หุบเขามรณะด้วย ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องดีนัก แต่พวกเขาบอกว่าสิ่งที่บินได้นั้นใหญ่โตมาก พวกเขาบอกว่าแค่ตัวมันก็ยาวกว่า สามร้อย เมตรแล้ว เนื่องจากมันเหลือเชื่อมาก คนที่เห็นมันคงเข้าใจผิดเรื่องความยาว อัศวินแห่งเฟยาก็มีบางอย่างจะพูดเช่นกัน หุบเขามรณะเหรอ ที่นั่นอันตรายมาก สัตว์ประหลาดอื่นๆ นอกเหนือจากโซนและน้ำแข็งก็มารวมตัวกันที่นั้นด้วย จากการสืบสวนของโบสถ์ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสถานที่ที่มีสัตว์ประหลาดหนาแน่น เมื่อพิจารณาว่ามีสัตว์ประหลาดมารวมตัวกันมากแค่ไหน ไม่ว่าใครที่เห็นก็คงพูดได้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ต้องมีบอสสัตว์ประหลาดนำพวกมันอยู่ มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดธรรมดาแน่นอน เพราะมันนำสัตว์ประหลาดอื่นๆ มาหลายร้อยปีแล้ว ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ มันจะดีกว่าถ้าคุณหลีกเลี่ยงบอสสัตว์ประหลาดให้ได้มากที่สุด เนื่องจากพรของเทพธิดาเฟรยาอยู่กับท่าน ขอให้ความกล้าหาญของท่านจงมั่นคง ขณะที่วีดิกำลังรวบรวมข้อมูล เขาก็ได้ภาพรวมของสถานการณ์ในหุบเขามรณะ อัศวินแห่งโบสถ์เฟรยามักจะไม่หวั่นไหวต่อเรื่องทั่วไป หากอัศวินเหล่านี้ระมัดระวังบอสสัตว์ประหลาดตัวนี้จนหวาดกลัว ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันมีระดับสูงมาก มันคงไม่ง่าย อย่างไรก็ตาม ต้องสัมผัสทุกสิ่งด้วยตนเองจึงจะเข้าใจได้อย่างถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องรู้สึกท้อแท้เมื่อคุณยังไม่แน่ใจในสิ่งใดๆ ในตอนแรก ต้องมีทางผ่านไปได้สิ แม้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับหุบเขามรณะ ก็ไม่มีทางที่จะได้รับรายละเอียดเพิ่มเติมในหมู่บ้านใกล้เคียง ในสถานที่ที่ห่างไกลกันเช่นนี้ เป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับข้อมูลอื่นใดนอกเหนือจากข้อมูลพื้นฐานมาก ขณะที่เขากำลังพาสโอยูนและอันเวนตอนเดินเล่นรอบหมู่บ้านโมราตาวีเดก็พบเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง พรีนา มันคือเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ถูกลอร์ดแวมไพร์โทริสาปให้กลายเป็นหิน พรีนาตัวเล็กน่ารักกำลังถือกระเป๋าใบเล็กๆ เฮ้คุณลุง คุณคือคนที่ช่วยฉันไว้ใช่ไหม คำว่าคุณลุงนั้น เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องได้ยินบ่อยๆ อย่างไรก็ตาม วีเดก็ยิ้มกว้าง ใช่แล้ว ดีใจที่เห็นว่าเธอสบายดีแล้ว ขอบคุณค่ะ หนูคิดว่าการกลายเป็นหินเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก หัวใจไม่เต้น เลือดไม่ไหล ร่างกายแข็งทื่อและกลายเป็นคุกคามร่างกายของคุณ โอ้ คุณสนใจดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้ แน่นอนว่าวีเดไม่มีความสนใจในดอกไม้ อย่างไรก็ตาม เขาจะไม่มีวันตอบแบบนั้น ดอกไม้มีกลิ่นหอมผมชอบภาพที่สงบสุขของผีเสื้อและผึ้งที่บินวนรอบดอกไม้ที่บานสะพรั่งอย่างสวยงาม ไม่มีอะไรสุขใจเท่ากับการนอนเล่นในทุ่งหญ้าและสูดอากาศบริสุทธิ์ นี่คือวีตุผู้ซึ่งจะหมกมุ่นอยู่กับการล่าสัตว์ในดันเจียนที่มืดมิดโดยมีเพียงคบเพลิง ดันเจียนที่มีอากาศเหม็นอับ กลิ่นน่าขยะแขยง และสิ่งที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นเมื่อเดินทางลึกเข้าไป วีตุพบความสุขในการล่าอย่างบ้าคลั่งในสถานที่เช่นนั้น มันเป็นความรู้สึกที่เสื่อมทราม อย่างไรก็ตาม เขามักจะแสดงความเอาใจใส่เมื่อต้องเกี่ยวข้องกับพรีนา นั่นเป็นเพราะเขาไม่อยากทำลายความฝันของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ในตอนนี้ พรีนามีความสุขขณะปรบมือ จริงหรอคะ ดีจังเลยค่ะ งั้นคุณจะฟังคำขอเล็กๆ น้อยๆของหนูได้ไหมคะ พูดมาได้เลย หนูได้ยินมาว่าคุณกำลังจะไปที่หุบเขามรณะ คุณคิดว่าจะหว่านเมล็ดพันธุ์ที่นั่นได้ไหมคะ ถ้าเพียงแต่ดอกไม้แห่งความหวังจะบานสะพรั่งในสถานที่ที่ออร่าแห่งความชั่วร้าย และความตายรวมตัวกันการดูแลเมล็ดพันธุ์เล็กๆ เหล่านี้จนกว่าจะบานเป็นดอกไม้จะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก หากพวกมันบานสะพรั่ง เพื่อนใหม่ของหนูก็จะมีความสุข ปิง ดอกไม้ของพรีนา เด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่รักการเพาะปลูกหว่านเมล็ด และเฝ้าดูพวกมันงอกขึ้นจากดิน อยากจะเป็นชาวนาในอนาคต หากคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ของเด็กหญิงตัวเล็กๆ และดูแลต้นไม้เหล่านั้นจนกระทั่งพวกมันวาดภาพหุบเขาเซนเดใหม่ เด็กหญิงตัวเล็กๆ จะมีความสุขตลอดไปและแนะนำให้คุณรู้จักกับเพื่อนของเธอ ความยาก รางวัล การแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนของพรีนา พืชที่งอกขึ้นจากเมล็ดที่หว่าน ข้อกำหนดของ quest ต้องมีความเอาใจใส่และความระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อปกป้องดอกไม้จากสัตว์ประหลาด และปล่อยให้พวกมันเติบโตอย่างปลอดภัย วีถึงมองเมล็ดพันธุ์ที่พรีนายื่นให้ด้วยความรู้สึกท้อแท้อย่างมาก กระสอบป่านที่เด็กหญิงตัวเล็กๆลากไปมา มันเต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์จนล้น มันเป็นปริมาณที่นับได้ยาก มันเป็นคำขอให้ทำทุ่งดอกไม้ด้วยสิ่งนี้ที่หุบเขามรณะ ความทะเยอทะยานของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ต้องการปกคลุมโลกทั้งใบด้วยดอกไม้ มันเป็นคำขอที่ยากมาก มันเป็นงานอดิเรกที่จะปลูกดอกไม้สักสองสามช่อ หาก quest คือการทำให้เมล็ดพันธุ์หลายร้อยเมล็ดบานสะพรั่ง มันก็จะยาก แต่ก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม หากจำนวนนั้นเป็นหลักหมื่น หลักแสน นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ นอกจากนี้ การที่เขาต้องปกป้องดอกไม้จากสัตว์ประหลาดในขณะที่พวกมันกำลังเติบโต ทำให้ภารกิจนี้เป็นงานที่น่าเกรงขาม ฉันต้องหว่านเมล็ดเหล่านี้ในหุบเขามรณะ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมความยากถึงเป็นระดับ เอ วีเด็กกำลังจะส่ายหน้าและปฏิเสธ นอกเหนือจากปัญหาความยากสูงแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีงานที่น่าเบื่อมากมายจู่ๆเซยุนที่เดินตามมาอย่างเงียบๆ ก็คว้ากระสอบป่านที่บรรจุเมล็ดพันธุ์นั้นไป ขอบคุณค่ะ พี่สาว สมาชิกปาร์ตี้เซยุนได้ยอมรับ quest แล้ว เซยุนเป็นแบบนั้นเสมอ เธอไม่เคยตอบรับ quest ด้วยวาจาแม้แต่ครั้งเดียว แต่เธอก็ไม่เคยปฏิเสธคำขอของใคร ในที่สุดวีเด็กก็ไม่มีทางเลือกและยอมรับ quest ผมก็ชอบปลูกเมล็ดพันธุ์และเพาะปลูกเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับคำขอที่น่ารื่นรมย์เช่นนี้ คุณได้ยอมรับ quest แล้ว ใบหน้าของเขาเหมือนกำลังร้องไห้ แต่เขาก็กำลังฝืนยิ้ม มันกลายเป็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวเมื่อเวลาผ่านไป ดอกจัน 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 ลีฮเยยอนลงทะเบียนในไอด้วยความคาดหวังเต็มเปี่ยม เธอเลือกชื่อตัวละครว่ายูริน มันเป็นชื่อที่น่ารัก อ่อนเยาว์ และเป็นผู้หญิง มันไม่ใช่ชื่อที่ตั้งใจให้ดูอ่อนเยาว์อย่างแน่นอน ยูรินเป็นคำย่อชนิดหนึ่ง การละเมิดสิทธิมนุษยชน สัตว์ประหลาด ฉันจะกำจัดพวกมันให้หมด ยูรินอยากหาเงินให้ได้มากๆ เธอชอบสะสมไอเทมให้ได้มากที่สุดด้วย เนื่องจากเธอมีเวลามากก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัย เธอตั้งใจที่จะทำงานหนักและเพิ่มเลเวลของเธอ ยูรินเลือกโรเดียมเป็นเมืองเริ่มต้น นั่นเป็นเพราะเธอคาดหวังว่า หากโชคดี เธออาจจะได้พบกับปีดมีใครอยากล่าด้วยกันหน้าหมู่บ้านไหม พวกเรากำลังมองหานักบวช ฉันเป็นนักแกะสลักที่กำลังหาปาร์ตี้ ฉันมีมีดแกะสลักความเสียหายเจ็ด ฉันเป็นบาร์ดเลเวลสามสิบห้าที่มี skill เพลงแห่งการรักษา และต้องการเข้าร่วมปาร์ตี้ คงจะดีถ้าหาปาร์ตี้ที่จะล่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ ผู้คนกำลังเบียดเสียดกันอยู่ที่จัตุรัสกลางของโรเดียมตามปกติ มีขอทานมากมายอยู่ด้านหนึ่ง แต่ก็มีคนกำลังหาปาร์ตี้อยู่ในบางจุด ในทางกลับกันมีผู้คนนับพันที่แห่กันไปที่จัตุรัสที่มีประติมากรรมสวยงามแต่งกายด้วยชุดต่างๆ มีนักเรียนมัธยมปลายปีสามจำนวนมากที่เพิ่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ สวมเสื้อผ้าเริ่มต้นและจ้องมองด้วยดวงตาเบิกกว้าง อย่างไรก็ตาม วีได้ออกจากโรเดียมไปแล้วในเวลานี้ ยูรินคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว นี่ไม่เป็นไร ฉันไม่อยากเริ่มเกมโดยเป็นหนี้บุญคุณใครอยู่แล้ว ยูรินพับแขนเสื้อขึ้นและหางานทำเงิน เมื่อเริ่มเล่นอาก็จะไม่สามารถออกจากเมืองได้ในช่วงสี่สัปดาห์แรก เธอต้องการหาเงินในช่วงเวลานี้ เรากำลังมองหาคนช่วยในร้านอาหารที่สนใจการทำอาหารอย่างลึกซึ้ง ลูกของฉันชอบหนังสือ มีใครจะอ่านเรื่องราวของฮีโร่สุดเท่ให้เขาฟังไหม อืมช่วงนี้มีแมลงวันเยอะเกินไปในร้านของฉัน คุณคิดว่าจะจับแมลงวันให้ฉันเป็นเวลาห้าชั่วโมงได้ไหม ฉันจะให้ค่าตอบแทนคุณ ยี่สิบ ทองแดง นี่คือระดับงานที่ยูรินสามารถหาได้ เช่นเดียวกับวีเธอฝึกฝนด้วยการตีหุ่นไล่กาอย่างเงียบๆ อย่างไรก็ตาม ค่าสถานะที่เธอเพิ่มขึ้นยังส่งผลให้ร่างกายของเธอแข็งแรงขึ้นด้วย ฉันควรจะเป็นนักเวทหญิงที่สวย นักเวทที่ยูรินอยากเป็นคือจอมเวทผู้รอบรู้ พวกเขาใช้เวทมนต์ขนาดใหญ่ที่มีผลเป็นวงกว้างเพื่อเปลี่ยนสัตว์ประหลาดนับร้อยให้กลายเป็นผุยผงนักเวทที่สามารถเรียกฝนในดินแดนแห้งแล้ง ทำลายไหลเขา และศึกษาเวทมนต์โจมตีระดับสูง หมายเหตุ หุบเขามรณะมีชื่อว่าหุบเขาเซนเดม